สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน วันนี้ก็สิพาเลาะสวนคือเก่า <sighs> ฝนบ่ตกก็เริ่มฉีดยาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ในสวนเนาะ นี่สวนอยู่น้ำตกเด้อพี่น้อง สวนอยู่น้ำตกที่ดูแลอยู่ นี่สวนที่น้ำตก สวนที่น้ำตกพี่น้องเอ้ย เฮาต้องดูแลให้ใบมันสมบูรณ์แบบนี้พี่น้อง เฮ็ดงานสวนก็ได้ คนทำสวนเรียนพี่น้อง ใบต้องสมบูรณ์ส่ำนี้ เวลาเฮาลงสารเอาหมาก หรือว่าเอาลูกเนาะพี่น้อง มันก็สิสมบูรณ์ เฮาก็สิแคนลูกได้หลาย พาพี่น้องเลาะสวนอีกแล้วมื้อนี้ คนทำสวนเรียน พาพี่น้องเลาะสวนอีกแล้ว บรรยากาศอยู่ในสวนพี่น้องเอ้ย ก็สิอยู่ประมาณนี้ เห็นบ่พี่น้อง ต้องให้ใบงามอยู่อย่างซี่ตลอด พอเฮาลงสารเอาหมากเอาลูกก็สิได้แคนลูกเต็มที่พี่น้อง อันนี้คือฉีดยาฆ่าหญ้าพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกหลายมื้อหลายวัน ฝนตกหลายมื้อหลายวัน เราต้องฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ ถ้าตัดก็บ่มีเวลาตัด เพราะว่าฝนมันลงกับคู่มื้อ นี่แหละเฮาก็บ่เห็นฝนลงนี่ มื้อนี้แหละเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หรือวันนี้เนาะ วันนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง พังเบิ่งอีก บรรยากาศอยู่ในสวนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ต้นทุเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้ พาพี่น้องชมสวนอีกแล้ววันนี้เนาะ คนทำสวนเรียนก็พาเลาะสวนเรียนพี่น้องเอ้ย ต้นสูงๆนะคือต้นใหญ่พี่น้อง อันนี้เลียนสาวพี่น้อง เลียนสาว เลียนสาวแน่ เลียนใหญ่แน่ อันนี้สวนอยู่น้ำตกพี่น้อง ที่แม่น้องบังออนมาดูแลอยู่สวนที่น้ำตกเด้อพี่น้อง อันนี้เด้อ อันนี้ก็เลียนสาวคือกันพี่น้อง ตอนนี้ก็คือเลียนสาวเนาะ เลียนสาวเลียนใหญ่ อยู่นำกันพี่น้อง ปีหน้าลงสารเอาหมากพี่น้องตอนนี้ คนทำสวนเรียนกับพาเลาะสวนเรียนพี่น้องเอ้ย ใบทุเรียนต้องแบบนี้พี่น้องเขาจังสิแคนต้นแบบได้เต็มที่ ใบต้องระดับนี้เนาะ ถ้าต้นใบบ่สวยหรือว่าใบบ่งามพี่น้องก็แขนต้นบ่ได้หลาย ถ้าใบขนาดนี้นะบ่ต้องห่วงพี่น้อง แขนเต็มที่ไปเลยต้นแต่ละต้นเนาะ นี่แหละพี่น้องเห็นงานสวนกับบ่มีหยังหลายครบรอบฉีดยาก็ฉีดยาพี่น้อง ถ้าพ้นบ่มาก็เปิดน้ำโฮดเนาะ ต้นก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง นี่คือสวนเรียนพี่น้องเอ้ย คนทำสวนเรียนกับพาเลาะสวนเรียน พาพี่น้องชมสวน ชมสวนทุเรียน อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ใบก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ เราต้องดูแลให้มันงามแบบนี้ตลอดพี่น้อง ให้มันงามแบบนี้ ให้มันสมบูรณ์แบบนี้ เวลาเราแขวนลูกหรือว่าไว้ตอนเราเอาลูก เอาหมาก เอาดอกพี่น้อง มันก็สิได้เต็มที่ แขวนลูกได้เต็มที่เนาะ พาพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ